เมื่อหายใจเข้า ก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้า เมื่อหายใจออก ก็รู้ว่ากำลังหายใจออก ให้ความสนใจอยู่ที่ปลายจมูก หรือริมฝีปากบน ซึ่งเป็นจุดที่ลมสัมผัสอยู่เสมอ การทำเช่นนี้จะช่วยดึงจิตที่ว้าวุ่นให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และสงบลงอย่างรวดเร็ว ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความเครียด การพักผ่อนที่แท้จริงจึงกลายเป็นสิ่งที่หายาก หลายคนมีร่างกายที่อ่อนล้า แต่ก่อนเข้านอน ใจกลับยังคงเต็มไปด้วยความว้าวุ่น ความกังวล และความคิดที่หมุนวนไม่หยุดหย่อน ส่งผลให้การหลับยากและไม่ลึกพอ เรามักจะมุ่งเน้นที่การพักผ่อนทางกาย แต่แท้จริงแล้ว ก่อนจะพักกาย เราควรพักใจด้วย บทความนี้จะนำเสนอแนวทางธรรมะอันเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง นั่นคือการอธิษฐานจิตก่อนนอน ซึ่งไม่ใช่เพียงการขอพร แต่คือการตั้งใจ ชำระล้าง และจัดระเบียบจิตใจ ให้เข้าสู่ความสงบอย่างมีสติ ก่อนเข้าสู่ห้วงนินทรา เป็นวิธีปฏิบัติที่ทรงพลัง เพื่อให้เราปิดท้ายวันอย่างบริสุทธิ์ และตื่นขึ้นมา พร้อมกับพลังใจที่เต็มเปี่ยม อธิษฐานจิต คือการตั้งจิตแน่วแน่ หรือการตั้งมั่นในสิ่งที่ดีงาม เป็นการปักธงของเจตนาในใจให้มั่นคง ว่าจะทำสิ่งใด หรือจะให้จิตดำเนินไปในทิศทางใด ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจทำความดี ตั้งใจละเว้นความชั่ว หรือตั้งใจพัฒนาตนเองให้เข้าถึงธรรม ดังนั้นการอธิษฐานจิตก่อนนอน จึงไม่ใช่การขอให้ถูกหวย หรือขอให้พ้นจากปัญหา แม้เราจะทำได้ แต่ไม่ใช่แก่นสารหลัก แต่คือการตั้งใจให้จิตอยู่ในทางธรรม ก่อนที่เราจะหลับไป ลองนึกภาพว่า การนอนหลับคือช่วงเวลาที่จิตคลายการยึดถือมากที่สุด การอธิษฐานก่อนนอนจึงเปรียบเสมือนการล้างใจให้สะอาด ก่อนจะนำจิตดวงนั้นเข้าสู่การพักผ่อนของจิตวิญญาณ เราชำระล้างความขุ่นมัว ความรู้สึกผิด ความโกรธแค้น และความกังวลต่างๆ ที่สะสมมาตลอดทั้งวัน เพื่อให้จิตก่อนหลับเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ผ่องใส เป็นกุศล การกระทำนี้เป็นการแสดงออกถึงความใส่ใจต่อสภาพจิตใจของเราเอง เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับห้วงนิทราที่ดีที่สุด เพราะเมื่อจิตสะอาดและสงบก่อนหลับ ย่อมหมายถึงการนอนหลับที่มีคุณภาพ และการตื่นขึ้นมาด้วยใจที่ผ่องใสตามไปด้วยนั่นเอง
การนอนคือช่วงเวลาแห่งการคลายการยึดถือ เมื่อเราหลับ จิตจะคลายการเกาะเกี่ยวจากร่างกายและโลกภายนอกมากที่สุด หากก่อนหลับ จิตถูกอิ่มเอมด้วยความสงบ ความเมตตา และความคิดที่เป็นกุศล จากการอธิษฐาน จิตก็จะเข้าสู่การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ พลังงานลบจะไม่เข้ามารับกวนระหว่างที่เราหลับ ช่วยให้หลับลึกและมีพลังงานเต็มเปี่ยม การอธิษฐานจิตทำหน้าที่เหมือนการสวิตช์ปิดระบบความคิดที่ฟุ้งซ่าน หากจิตสงบก่อนนอน ร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดการพักผ่อนที่แท้จริง ซึ่งช่วยให้ร่างกายและสมองได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ เมื่อตื่นเช้ามาจึงรู้สึกสดชื่น มีเรี่ยวแรง และมีพลังในการดำเนินชีวิตมากกว่าเดิม ชำระล้างพลังงานลบและความว้าวุ่นใจ การทบทวนและอธิษฐานจิต เป็นการใช้สติเข้ามาชำระความคิดลบ ความโกรธ ความกลัว หรือความกังวลที่ตกค้างอยู่ในใจตลอดทั้งวัน เหมือนกับการระบายน้ำเสียทิ้งไปก่อนปิดก๊อกทำให้เราไม่ต้องแบกความหนักอึ้งของปัญหาเหล่านั้นไปนอนด้วย สร้างสติและพลังใจสำหรับวันใหม่ เมื่อเราตื่นขึ้นมาด้วยจิตที่ผ่านการพักผ่อนอย่างบริสุทธิ์ เราจะสัมผัสได้ถึงความสดใส ความเบิกบาน และความมีสติพร้อมที่จะเผชิญกับวันใหม่ การเริ่มต้นวันด้วยจิตที่เป็นกุศล ย่อมนำมาซึ่งการกระทำที่เป็นกุศลตลอดทั้งวัน
การอธิษฐานจิตก่อนนอนไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่เน้นที่ความตั้งใจจริงในทุกขั้นตอน ขอให้ปฏิบัติด้วยความผ่อนคลายและเป็นธรรมชาติ 5 ขั้นตอนหลักของการอธิษฐานจิต 1. จัดกายให้สงบและเจริญอานาปานสติ ผ่อนคลายและมีสติกับลมหายใจ ก่อนอื่นให้เตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการพักผ่อน ปรับท่านอนหรือท่านั่งบนเตียงให้นิ่งที่สุด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน จากนั้นกำหนดสติอยู่กับลมหายใจ อานาปานสติ โดยไม่ต้องบังคับ เพียงแค่รู้ว่า เมื่อหายใจเข้า ก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้า เมื่อหายใจออก ก็รู้ว่ากำลังหายใจออก ให้ความสนใจอยู่ที่ปลายจมูก หรือริมฝีปากบน ซึ่งเป็นจุดที่ลมสัมผัสอยู่เสมอ การทำเช่นนี้จะช่วยดึงจิตที่ว้าวุ่นให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และสงบลงอย่างรวดเร็ว 2. ระลึกถึงพระรัตนตรัย สร้างที่พึ่งทางใจ ตั้งจิตระลึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้า ผู้ค้นพบหนทางแห่งความดับทุกข์ พระธรรม คำสอนที่เป็นดวงประทีปนำทาง และพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย ถือเป็นการตั้งใจมอบจิตของเราไว้กับสิ่งสูงสุด ที่เป็นที่พึ่งก่อนที่เราจะหลับ อาจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยสั้นๆในใจ 3. แผ่เมตตา ขยายความปรารถนาดี นี่คือขั้นตอนสำคัญในการชำระล้างความขุ่นเคือง ด้วยการส่งความปรารถนาดีออกไป เริ่มจากตัวเองก่อน เช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปลอดภัย พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง จากนั้นแผ่ขยายไปยังบุคคลใกล้ชิด ผู้มีพระคุณ สรรพสัตว์ทั้งหลาย และแม้แต่ผู้ที่เรามีความขุ่นข้องใจด้วย เช่น ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง การแผ่เมตตาคือการสร้างจิตที่เป็นกุศล และปลดปล่อยความขัดแย้งในใจก่อนนอน 4. พิจารณาตน ทบทวนและยอมรับ ใช้เวลาสั้นๆ ทบทวนสิ่งที่ได้กระทำไปในวันนี้ สิ่งดีงามใดที่ได้กระทำไปแล้ว ให้อนุโมทนา และรักษาความดีนั้นไว้ สิ่งใดที่เผลอทำผิดพลาดไปบ้าง ให้ยอมรับ และตั้งใจมั่นว่าจะไม่ทำอีก ไม่ต้องตำหนิตัวเอง แต่ให้อภัยตัวเอง และวางเรื่องราวทั้งหมดลง 5. อธิษฐานจิต ตั้งเจตนาอันบริสุทธิ์ เมื่อจิตได้รับการชำระและสงบแล้ว ให้ตั้งเจตนาหรือคำอธิษฐานที่เรียบง่ายและเป็นกุศล ดังเช่นตัวอย่างนี้ ขอจิตของข้าพเจ้าจงสงบเย็น ปลอดภัยตลอดคืน ตื่นขึ้นพร้อมใจที่ผ่องใส และมีสติในธรรม หรืออาจอธิษฐานว่า ขอให้การนอนหลับนี้เป็นการภาวนาเพื่อสั่งสมบารมี จากนั้นให้ผ่อนคลาย และปล่อยให้จิตเข้าสู่ห้วงนิทราด้วยความสงบ การอธิษฐานจิตก่อนนอนไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่เน้นที่ความตั้งใจจริงในทุกขั้นตอน ขอให้ปฏิบัติด้วยความผ่อนคลายและเป็นธรรมชาติ 5 ขั้นตอนหลักของการอธิษฐานจิต 1. จัดกายให้สงบและเจริญอานาปานสติ ผ่อนคลายและมีสติกับลมหายใจ ก่อนอื่นให้เตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการพักผ่อน ปรับท่านอนหรือท่านั่งบนเตียงให้นิ่งที่สุด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน จากนั้นกำหนดสติอยู่กับลมหายใจ อานาปานสติ โดยไม่ต้องบังคับ เพียงแค่รู้ว่า เมื่อหายใจเข้า ก็รู้ว่ากำลังหายใจเข้า เมื่อหายใจออก ก็รู้ว่ากำลังหายใจออก ให้ความสนใจอยู่ที่ปลายจมูก หรือริมฝีปากบน ซึ่งเป็นจุดที่ลมสัมผัสอยู่เสมอ การทำเช่นนี้จะช่วยดึงจิตที่ว้าวุ่นให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันและสงบลงอย่างรวดเร็ว 2. ระลึกถึงพระรัตนตรัย สร้างที่พึ่งทางใจ ตั้งจิตระลึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้า ผู้ค้นพบหนทางแห่งความดับทุกข์ พระธรรม คำสอนที่เป็นดวงประทีปนำทาง และพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย ถือเป็นการตั้งใจมอบจิตของเราไว้กับสิ่งสูงสุด ที่เป็นที่พึ่งก่อนที่เราจะหลับ อาจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยสั้นๆในใจ 3. แผ่เมตตา ขยายความปรารถนาดี นี่คือขั้นตอนสำคัญในการชำระล้างความขุ่นเคือง ด้วยการส่งความปรารถนาดีออกไป เริ่มจากตัวเองก่อน เช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปลอดภัย พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง จากนั้นแผ่ขยายไปยังบุคคลใกล้ชิด ผู้มีพระคุณ สรรพสัตว์ทั้งหลาย และแม้แต่ผู้ที่เรามีความขุ่นข้องใจด้วย เช่น ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง การแผ่เมตตาคือการสร้างจิตที่เป็นกุศล และปลดปล่อยความขัดแย้งในใจก่อนนอน 4. พิจารณาตน ทบทวนและยอมรับ ใช้เวลาสั้นๆ ทบทวนสิ่งที่ได้กระทำไปในวันนี้ สิ่งดีงามใดที่ได้กระทำไปแล้ว ให้อนุโมทนา และรักษาความดีนั้นไว้ สิ่งใดที่เผลอทำผิดพลาดไปบ้าง ให้ยอมรับ และตั้งใจมั่นว่าจะไม่ทำอีก ไม่ต้องตำหนิตัวเอง แต่ให้อภัยตัวเอง และวางเรื่องราวทั้งหมดลง 5. อธิษฐานจิต ตั้งเจตนาอันบริสุทธิ์ เมื่อจิตได้รับการชำระและสงบแล้ว ให้ตั้งเจตนาหรือคำอธิษฐานที่เรียบง่ายและเป็นกุศล ดังเช่นตัวอย่างนี้ ขอจิตของข้าพเจ้าจงสงบเย็น ปลอดภัยตลอดคืน ตื่นขึ้นพร้อมใจที่ผ่องใส และมีสติในธรรม หรืออาจอธิษฐานว่า ขอให้การนอนหลับนี้เป็นการภาวนาเพื่อสั่งสมบารมี จากนั้นให้ผ่อนคลาย และปล่อยให้จิตเข้าสู่ห้วงนิทราด้วยความสงบ
เมื่อเราฝึกฝนการอธิษฐานจิตก่อนนอนอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้อานาปานสติเป็นจุดเริ่มต้น ผลลัพธ์ที่ได้รับไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนอนหลับที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบในเชิงบวกต่อคุณภาพชีวิตทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง 1. ใจสงบ หลับง่าย ตื่นอย่างเบิกบาน ผลจากความสงบ การที่จิตได้รับการชำระล้างและสงบลงด้วยการฝึกสติก่อนหลับทำให้สมองหยุดการทำงานหนัก และเข้าสู่ห้วงนิทราได้ง่ายและลึกกว่าเดิม เมื่อตื่นเช้ามาจึงรู้สึกว่าร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ และจิตใจก็มีความผ่องใสไม่หงุดหงิดง่าย 2. ประโยชน์โดยตรงจากการเจริญอานาปานสติ การกำหนดสติรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องก่อนนอน อานาปานสติ เป็นการปฏิบัติที่ช่วยระงับกายสังขาร คือการปรุงแต่งทางกาย และระงับจิตสังขาร คือการปรุงแต่งทางใจ โดยตรง เมื่อเราฝึกฝนการอธิษฐานจิตก่อนนอนอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้อานาปานสติเป็นจุดเริ่มต้น ผลลัพธ์ที่ได้รับไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนอนหลับที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบในเชิงบวกต่อคุณภาพชีวิตทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง 1. ใจสงบ หลับง่าย ตื่นอย่างเบิกบาน ผลจากความสงบ การที่จิตได้รับการชำระล้างและสงบลงด้วยการฝึกสติก่อนหลับทำให้สมองหยุดการทำงานหนัก และเข้าสู่ห้วงนิทราได้ง่ายและลึกกว่าเดิม เมื่อตื่นเช้ามาจึงรู้สึกว่าร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ และจิตใจก็มีความผ่องใสไม่หงุดหงิดง่าย 2. ประโยชน์โดยตรงจากการเจริญอานาปานสติ
การกำหนดสติรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องก่อนนอน อานาปานสติ เป็นการปฏิบัติที่ช่วยระงับกายสังขาร คือการปรุงแต่งทางกาย และระงับจิตสังขาร คือการปรุงแต่งทางใจ โดยตรง ทางกายช่วยให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อผ่อนคลาย เลือดลมไหลเวียนดี เป็นการบำบัดความเหนื่อยล้าทางกายอย่างแท้จริง ทางจิตเป็นการสร้างฐานที่มั่นให้แก่จิตทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ตกเป็นทาสของความคิด ความรู้สึกที่วกวน นำไปสู่การหลับที่เปี่ยมด้วยสติสัมปชัญญะ 3. ลดความเครียด ความฝันร้าย และความฟุ้งซ่าน การที่จิตได้รับการตั้งมั่นในสิ่งที่เป็นกุศล และมีสติก่อนหลับ เป็นเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ที่ช่วยปกป้องจิตจากความคิดด้านลบ และอารมณ์ที่ตกค้าง เมื่อไม่มีความเครียดหรือความขัดแย้งสะสมอยู่ในใจ โอกาสที่จะเกิดความฝันร้าย หรือการฟุ้งซ่านระหว่างหลับจึงลดน้อยลง 4. เป็นการฝึกสติภาวนาในชีวิตประจำวัน การอธิษฐานจิตทุกนี้คือการฝึกสติในรูปแบบที่ง่ายที่สุด การระลึกถึงลมหายใจ การแผ่เมตตา และการทบทวนตนเอง เป็นพื้นฐานของการเจริญภาวนา ซึ่งช่วยให้เราสามารถนำสติที่ฝึกฝนนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างอัตโนมัติ 5. ช่วยให้มีจิตเมตตาและรู้จักให้อภัย การเน้นย้ำที่การแผ่เมตตาในทุกนี้ เป็นการขัดเกลาจิตใจให้มีความเมตตากรุณาและอ่อนโยนขึ้น เมื่อเราให้อภัยผู้อื่นก่อนนอน เราก็ปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของความโกรธแค้น เมื่อใจไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร เราก็ย่อมหลับสบาย 6. เป็นการสะสมพลังบุญทางใจอย่างต่อเนื่อง อานิสงส์สูงสุด ทุกขั้นตอนของการอธิษฐานจิต คือการสร้างกุศลกรรมทางใจอย่างแท้จริง ซึ่งอานิสงส์สูงสุดของการเจริญอานาปานสติ และการอธิษฐานจิตอย่างต่อเนื่อง คือการสั่งสมสติปัญญา และการสร้างเหตุปัจจัยให้บรรลุธรรมในที่สุด แม้ยังไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ ก็เป็นอุปนิสัยติดตัวไปในภพชาติหน้า เป็นเสบียงทางใจที่ช่วยเกื้อหนุนให้ชีวิตมีความสุข ความก้าวหน้า และพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามในทุกวัน
เพื่อให้การอธิษฐานจิตก่อนนอนเกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด และกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างเป็นสุข ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ร่วมกับ 5 ขั้นตอนหลักดูครับ 1. สวดมนต์บทสั้นๆ ก่อนอธิษฐาน การสวดมนต์เป็นการรวมจิตให้เป็นหนึ่ง และระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าก่อนเริ่มการภาวนา บทสวดที่เหมาะสำหรับก่อนนอน บทพาหงส์มหากา คาถาชินบัญชร บทสวดทำวัตรเย็นเป็นต้น 2. งดการใช้โทรศัพท์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน อย่างน้อย 15 นาที แสงสีฟ้าจากหน้าจอ และข้อมูลที่กระตุ้นความรู้สึก เช่น ข่าวลบ การเมือง หรือโซเชียลมีเดีย จะทำให้สมองเกิดความตื่นตัว และนำความว้าวุ่นติดมาถึงเตียง ควรเปลี่ยนช่วงเวลานั้นเป็นการอ่านหนังสือธรรมะเบาๆ หรือนั่งกำหนดลมหายใจแทน เพื่อให้จิตค่อยๆ นิ่งลงตามธรรมชาติ 3. เปิดเสียงธรรมะหรือเสียงธรรมชาติเบาๆ หากรู้สึกว่าจิตยังคงฟุ้งซ่านและยากที่จะควบคุม ลองเปิดเสียงสวดมนต์ทำนองเย็นๆ เสียงน้ำไหล หรือเสียงดนตรีบรรเลงที่ช่วยให้ผ่อนคลายเบาๆ การใช้เสียงที่เป็นกลางและสงบ จะช่วยดึงความสนใจของจิตออกจากความคิด และนำเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายได้ง่ายขึ้น 4. ให้อภัยทุกคนก่อนหลับ เคล็ดลับที่ทรงพลังที่สุดคือ การไม่นำความขัดแย้งใด ๆ ติดตัวไปนอน ก่อนหลับ ให้กล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอให้อภัยแก่ทุกชีวิตที่ทำให้ข้าพเจ้าขุ่นเคือง ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม และข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในความผิดพลาดที่ข้าพเจ้าทำไปแล้ว การให้อภัยคือการปลดปล่อยพลังงานลบออกจากใจอย่างสิ้นเชิง ทำให้จิตไม่มีเวรกรรมใดๆค้างคา พร้อมสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง 5. ภาวนาคาถาสั้นๆ จนกว่าจะหลับ หลังจากอธิษฐานจิตแล้ว หากยังไม่หลับ ให้ใช้การภาวนาสั้นๆ ควบคู่ไปกับการหายใจ เช่น พุทโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หรือยุบหนอ พองหนอ การใช้คำภาวนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว จะช่วยให้จิตไม่หลุดไปคิดฟุ้งซ่าน และนำไปสู่การหลับที่สงบอย่างเป็นสมาธิ แท้จริงแล้ว การอธิษฐานจิตก่อนนอน ไม่ได้เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อเท่านั้น หากแต่เป็นศิลปะแห่งการดูแลใจ ที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถมอบให้แก่ตัวเองได้ในแต่ละวัน ในโลกที่วุ่นวาย การจัดสรรเวลาเพียงไม่กี่นาทีเพื่อระลึกถึงคุณความดี ชำระล้างความคิดด้วยการแผ่เมตตา และตั้งมั่นในสติด้วยอานาปานสติ คือการคืนความสงบอย่างล้ำค่าให้กับจิตวิญญาณที่เหนื่อยล้าของเรา เมื่อเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบความจริงที่ว่า การหลับจะไม่ใช่แค่การพักผ่อนของร่างกาย แต่กลายเป็นการภาวนาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่ปฏิบัติการอธิษฐานจิตก่อนนอนอย่างแท้จริง จะได้พบกับปรากฏการณ์ใหม่ในชีวิต ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา จะไม่ใช่เพียงการเริ่มต้นวันใหม่ แต่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยใจที่สะอาดสงบและมีสติ พร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์อย่างเยือกเย็นและเบิกบาน และนี่คือรากฐานของชีวิตที่เปี่ยมสุขและก้าวหน้าในทางธรรมอย่างแท้จริง
เพื่อให้การอธิษฐานจิตก่อนนอนเกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด และกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างเป็นสุข ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ร่วมกับ 5 ขั้นตอนหลักดูครับ 1. สวดมนต์บทสั้นๆ ก่อนอธิษฐาน การสวดมนต์เป็นการรวมจิตให้เป็นหนึ่ง และระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าก่อนเริ่มการภาวนา บทสวดที่เหมาะสำหรับก่อนนอน บทพาหงส์มหากา คาถาชินบัญชร บทสวดทำวัตรเย็นเป็นต้น 2. งดการใช้โทรศัพท์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน อย่างน้อย 15 นาที แสงสีฟ้าจากหน้าจอ และข้อมูลที่กระตุ้นความรู้สึก เช่น ข่าวลบ การเมือง หรือโซเชียลมีเดีย จะทำให้สมองเกิดความตื่นตัว และนำความว้าวุ่นติดมาถึงเตียง ควรเปลี่ยนช่วงเวลานั้นเป็นการอ่านหนังสือธรรมะเบาๆ หรือนั่งกำหนดลมหายใจแทน เพื่อให้จิตค่อยๆ นิ่งลงตามธรรมชาติ 3. เปิดเสียงธรรมะหรือเสียงธรรมชาติเบาๆ หากรู้สึกว่าจิตยังคงฟุ้งซ่านและยากที่จะควบคุม ลองเปิดเสียงสวดมนต์ทำนองเย็นๆ เสียงน้ำไหล หรือเสียงดนตรีบรรเลงที่ช่วยให้ผ่อนคลายเบาๆ การใช้เสียงที่เป็นกลางและสงบ จะช่วยดึงความสนใจของจิตออกจากความคิด และนำเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายได้ง่ายขึ้น 4. ให้อภัยทุกคนก่อนหลับ
เคล็ดลับที่ทรงพลังที่สุดคือ การไม่นำความขัดแย้งใด ๆ ติดตัวไปนอน ก่อนหลับ ให้กล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอให้อภัยแก่ทุกชีวิต ที่ทำให้ข้าพเจ้าขุ่นเคือง ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม และข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในความผิดพลาดที่ข้าพเจ้าทำไปแล้ว การให้อภัยคือการปลดปล่อยพลังงานลบออกจากใจอย่างสิ้นเชิง ทำให้จิตไม่มีเวรกรรมใดๆค้างคา พร้อมสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง 5. ภาวนาคาถาสั้นๆ จนกว่าจะหลับ หลังจากอธิษฐานจิตแล้ว หากยังไม่หลับ ให้ใช้การภาวนาสั้นๆ ควบคู่ไปกับการหายใจ เช่น พุทโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หรือ ยุบหนอ พองหนอ การใช้คำภาวนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว จะช่วยให้จิตไม่หลุดไปคิดฟุ้งซ่าน และนำไปสู่การหลับที่สงบอย่างเป็นสมาธิ แท้จริงแล้ว การอธิษฐานจิตก่อนนอน ไม่ได้เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อเท่านั้น หากแต่เป็นศิลปะแห่งการดูแลใจ ที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถมอบให้แก่ตัวเองได้ในแต่ละวัน ในโลกที่วุ่นวาย การจัดสรรเวลาเพียงไม่กี่นาทีเพื่อระลึกถึงคุณความดี ชำระล้างความคิดด้วยการแผ่เมตตา และตั้งมั่นในสติด้วยอานาปานสติ คือการคืนความสงบอย่างล้ำค่าให้กับจิตวิญญาณที่เหนื่อยล้าของเรา เมื่อเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบความจริงที่ว่า การหลับจะไม่ใช่แค่การพักผ่อนของร่างกาย แต่กลายเป็นการภาวนาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่ปฏิบัติการอธิษฐานจิตก่อนนอนอย่างแท้จริง จะได้พบกับปรากฏการณ์ใหม่ในชีวิต ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา จะไม่ใช่เพียงการเริ่มต้นวันใหม่ แต่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยใจที่สะอาดสงบและมีสติ พร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์อย่างเยือกเย็นและเบิกบาน และนี่คือรากฐานของชีวิตที่เปี่ยมสุขและก้าวหน้าในทางธรรมอย่างแท้จริง